มึงว่าสิเอาบลูเบอร์รี่ให้มันเต็มถังว่าซั่นมาเห็นเห็ดก็เลยแวะเก็บเห็ดก่อนเบิ่งดูจ้ะ เห็ดเฮาบ่ได้เอาถังบ่ได้เอากระตามา ใส่นี่จ้ะ ป๊าดเบิ่งดู เบิ่งบลูเบอร์รี่แม่นเบิดเด้อค่ะดกดกระวังตกนะครับ เก็บเอาเก็บ เอา
Gode blåbær her.
เออเออ เยอะมาก ขึ้นไปนี้เราก็
ตอนนี้เราก็
เข้าป่าอีกรอบนะจ๊ะ
Det klør!
เข้าป่าหลังบ้านนะคะ
Å, så klør!
ก่อนเข้าป่าแล้วก็ฉีด ฉีดสเปรย์ก่อนสเปรย์กันเห็บกันแมลงก่อนนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็เดินกันตามมาเป็นขบวนเลยค่ะ เข้าป่า เข้าป่าเก็บบลูเบอร์รี่ค่ะวันนี้ อันตอนนี้
Det er blåbær.
ตอนนี้เวลาสองทุ่มแล้วจ้ะเบิ่งสองทุ่ม มึงสองทุ่มเฮาเข้าป่าสิเก็บบลูเบอร์รี่ว่าซั่น สองทุ่มสิเข้าป่าเก็บบลูเบอร์รี่ว่าซั่นมึงเนาะป่าผมไปนั่งป่าพุ่น
โอ้ยสัมพ่อ คนอ้วนง่วงนอนดอก
สองทุ่มแล้ว
ง่วงอีกแล้วเพิ่งตื่นนี่
เนี่ยเพิ่งตื่นอันแม่บ้านอินดี้ง่วงอีกแล้วสองทุ่มจ้าสองทุ่มมึงดูสองทุ่มเพื่อนเก็บบลูเบอร์รี่เฮาสิได้จังไดมื้อนี้ลุ้นกันลุ้นกันมึงดูพุ่นนะอู้ยบรรยากาศดวงอาทิตย์ยังบ่ลงเลยจ้ะแต่ว่าเย็นแล้วไหมเก็บโยเนส เก็บ ฮัลโหลฮัลโหลเสียมาเสีย เก็บสิเก็บกับข้ามาตินสิ มามาฮอลลาบัตตา
Spise.
พิซซ่าเด้ออือ มาขึ้นมามาคามาตินฮะ
Du får ikke lov til å plukke.
Ja, du får lov det.
Åh, ja, jeg plukker. Jeg må smake.
Mhm. Smaka òg. โอ้ยบลูเบอร์ รี่
Ja, jeg må smake.
บลูเบอร์รี่หน่วยใหญ่ๆ
Mm.
เฮ้ยเสียเสียเสีย ดกคักดกคักพ่อแม่พี่น้องมาเก็บ เก็บบลูเบอร์รี่
Har du makt det før?
บลูเบอร์รี่ปลาได้จ้ะบลูเบอร์รี่ปลา
Jeg blør mer.
ไอ
Jeg blør!
อืม
Jeg blør! Mamma, jeg blør!
สองทุ่ม สองทุ่มเก็บบลูเบอร์รี่แล้วจ้ะเด้อปลุกปลุกเก็บเออสองทุ่มแล้วพาลูกเก็บ
Vi plukker ferdig, så skal vi
เก็บอันบลูเบอร์รี่เบิ่งเอาโลด
spille.
เบิ่งโนเฮียนเพิ่นอยู่เห็นบ่ <laughs> ป่าบลูเบอร์รี่เบิ่งเอาโลดพุ่น เห็นบ่บรรยากาศเฮาภูเขา
Jeg må være
บ้านอยู่บนอยู่ บ้านอยู่เขาพ่อได้มา เล่น
Det hjelper jo ikke. Siden her skal det vært
วันนี้วันศุกร์มื้อนี้วันศุกร์
to ganger. Jo, men min er stor.
Er du stor?
Min er liten.
โอเค bare en.
Hæ?
Hvis dere fulle en, så dere kan gå.
Hæ?
Kan gå og pausa inn i huset, spille.
Hva sa du?
Hvis du plukker fulle denne, så dere kan gå inn.
โอ้ยสอนมันดู มันบ่ดกบ่ดักบ่ดกจังไหนผู้ใดหวานบ่ดกมันต้นไม้ใหญ่ๆมันดู Ja, sånn.
Jenny!
เอาเก็บ เก็บใบเด้อจ้ะ ให้โยเนี่ยเก็บใบให้แล้ว เพราะว่าแม่สิไปเก็บหมากมันนอนมากับมานำบัก
Juni.
อืมอืมอืมอ่ะทั้งหมาทั้งคน
Juni, Juni.
ทั้งหมาทั้งคน เก็บ เก็บใบไม้ออกให้มามาเด้อ
Vi heiv oppi.
เอจิฮิวะออกไป
Skal jeg hive min oppi?
เยจิมามา
Min hånd.
ป้าดเบิ่งเด้อเบิ่งบลูเบอร์รี่แม่นเบิดเด้อค่ะดกดกมันเบิดเลย
Det var mamma sin.
มามามาเบิ่งบลูเบอร์รี่อืมป่านี่ดกอีหลีเด้อพุ่นน่ะแม่นเบิดเลยเฮามาเก็บ เก็บเลยจ้ะมันเริ่มสุกแล้วมันสิ มันสิวายแล้วเดี๋ยวมันก็หล่นถ้าเฮาบ่มาเก็บมันก็สิหล่นหรือนกมากินเบิดน่ะแม่นเบิดเลยพุ่น
De var skarpe.
อ๋อได้ว่าก็
De var skarpe.
มันกลับนะ
Du ser meg på
อืม Du väntar på mig?
Den er
Stein.
Ja.
fin her! Se.
Full. Ja.
โอ้ยลูก งาม
Du klarer ikke å gjøre dette sjøl.
ๆ Ja, du hjelper meg, sant? Å, slapper jeg
Ikke jeg, jeg er ikke med.
et eller
Du kan hjelpe.
Skal jeg hjelpe?
Ja.
ดกอีหลี
Men det er mange blader.
Ta en, ta en.
Hæ? Kan jeg ta den? Skal jeg bite den? En. Mm. Mm. Mm.
Han traff tilbake oppi. Jeg heiv han, og så fløy han tilbake oppi.
Jeg hiver den.
<laughs>
Men da kommer blåbærene opp
Jeg heiv han ikke langt nok.
oppi. Og så går det bare tilbake oppi.
Ui.
Ui.
Jeg hiver han bak meg.
Ui. Er det redo?
Johannes?
Hæ?
Er det snart ferdig? Er snart full igjen?
Ja? Hæ?
Snart full igjen?
I'm a dreamer.
Er det så mange?
Ja, full til masse.
I'm a drummer.
Masse blåbær.
Road.
Og gode blåbær.
Hæ?
Og blodet.
Og blå.
Nei, gode. <laughs>
Gode blåbær.
Jeg er ikke blodet. <laughs>
Jeg kan rekke det.
Mamma,
ฮะ
jeg kan spise opp blåbæret sånn at det bare er blader igjen, så kan jeg tømme bladene ut. Jobben min og så bare begynte å spise blåbær istedenfor.
Må jeg gå? Må, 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 må jeg ikke spise alt?
ฮ่าฮ่า høres så kjekk ut. Kan jeg bli med?
โอ้โอ้โอ้ ต้นไม้นะลง
มันคนทั้งเลี้ยงอยู่ทั้งนั้นน่ะ
พอแล้วโยเนสอู้โอ้ระวังตกนะครับ
เก็บเอาเก็บ เอา
Gode blåbær her.
เออเออเยอะมาก ขึ้นไปฝุ่นเด็กหน่อยสองคน
Her var det gode blåbær.
อย่าแต่ว่ากู ถ้าบ่เลยถ้าบ่เต็มถังบ่ให้ออกจากป่า อุ้ยบลูเบอร์รี่เต็มนาอยู่เตียงเต็มนาเลยบัดนี้มือคู่มือ
เสียบุกะ
คู่แล้วได้คู่แล้วได้เนี่ยถ้าบ่เต็มถังบ่อยออกจากป่าเบิ่งดูเพิ่นถังเพิ่ น
Jeg sa jo ikke noe
ถังเพิ่นจักลิตร
vet du.
บอกเป็นตะย่านเว้ยไปเก็บเอาต้นปลูกไว้ก็ได้
Katter er enklere å klatre enn hunder.
แม่ มามามุนอันนี้น่ะ
Hæ?
เอ้ยโบรด้วยเนาะผมมุนอันนี้
Få se.
บ่บ่เอาอย่างเนี้ยหลายอย่างเลยไม่ไปมือหนึงได้พันหนึ่งก็เป็นตะไปอยู่ดิสี่ชั่วโมงได้พันสี่ห้าพันฮะโอ้โอ้ได้ไปได้ไปมึงเจอแล้วปลาดกยกดกดกว่าสั่น
แซ่บถ้ามันสุกเต็มที่แล้วมันก็หวานคือกัน มันก็เป็นบลูเบอร์รี่อีกสายพันธุ์หนึ่งไง
อืม อืม
นั่นเห็นบ่
วินเบอร์รี่มันขมขมจังหน่อยมันออกขมขมจังหน่อย
บ่ขมเลย
รสชาติขม
ข่อยบ่ได้ขมเลยข่อยแบบ
อืมขมขม
เขาจะไปทำเขาจะเอาไปทำ liqueur
คุณ
ไอ้ลูกนี้น่ะ
ดูคุณ
บัวข่อยว่าข่อยขี้ข้าน
โอ้ ดก
เจ้าอยากได้จะไปเก็บเอาเองเลย
แล้วก็ตระกูลตระกูลบลูเบอร์รี่คือกันแต่ว่าคนละอย่าง
มีประโยชน์นะ ไป search ดูได้เลยบินบูเล่เนี่ย
โอ้ วิตามินซีสูง
บินเบอร์รี่เนี่ยมีประโยชน์มาก
อืมหอมแต่ว่าพี่ว่ามันขมหน่อยนึง
antioxidant สูงมาก
อืม
อ้าวฟ้าวกิน
ขมหน่อยนึงกินกินกินพวกแอนตี้เนี่ย
เจ้ากะเอาไปเฮ็ดนำกันกับบลูเบอร์รี่มันก็บ่ขมแล้ว
มันบ่
เออ ผสมกัน
อันลูกชายเขาบ้านนะจ๊ะเพราะว่าหินหลายหลายแม่เหลือแต่แม่กับหมู่อยู่ในป่าตอนนี้หินหลายโพดบ่ไหวบ่ไหวเก็บใบไม้บ่ไหวเท่เลยจ้ะไปเรียกเอาอยู่บ้านโหโหโห เฮามาเก็บบลูเบอร์รี่เด้อจ้ะเนาะบัดนี้ เฮามาเห็นเหลืองเออเห่ออยู่ก็เลย เลี้ยวเข้ามาเบิ่งดู เบิ่งดูพุ่น ปาด ปาดสอนเห็ด เฮาบ่ตัดขาเด้อจ้ะเพราะว่ามันมืดแล้ว เริ่มค่ำแล้วจ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บเห็ดไปตัดขาอยู่บ้านนะจ๊ะเนาะเพราะว่า ตอนนี้เลย เลยปลาบลูเบอร์รี่มาน้อยเดียว มาเห็นเห็ดไหมจ้ะ เห็นเห็ดก็เลยเอาเห็ดซะก่อน เอาแล้วก่อน เห็ดเด้อจ้ะเห็ด เอาเห็ดซะก่อนบลูเบอร์รี่เอาไว้ที่หลังเอาเห็ดซะก่อนเห็ดหลาย <laughs> ใส่ถาดใส่ถาดบลูเบอร์รี่ด้วยค่ะว่าบ่ได้เอากระตามาไหม กระตาเต็มแล้วจ้ะ ก็เลยเอา เก็บ อันเขามาเก็บบลูเบอร์รี่ได้จ้ะแต่ว่า แต่ว่าได้เห็ดไหม เขาก็เลยเก็บเห็ดซะก่อน คือสิบ่ มันจะสามทุ่มแล้วไหมจ้ะ อันนี้สามทุ่มแล้วเด้เนี่ย ป๊าดเห็ดมีแต่ดอกงาม มือเปื้อนบลูเบอร์รี่ เลยบลูเบอร์รี่ป๊าดสะอ่อน เห็นบ่คน เขา ป๊าด เห็ดดอกงามงามพี่น้อง ได้ยังก็เอาเบิดเขาป่าจ้ะมื้อนี้ มื้อนี้เอาคุมเลยเขาป่า พูดบลูเบอร์รี่หันเลี้ยวขวาขึ้นไปนะมีแต่บลูเบอร์รี่ด้วยนะ แต่พี่พี่เห็นเห็ดพี่ได้เอาเห็ดก่อน อันมึง ว่าเสียบลูเบอร์รี่ให้มันเต็มถังว่าซั่นมาเห็นเห็ดก็เลยแวะเก็บเห็ดก่อน มึงดูจ้ะ เห็ดเฮาบ่ได้เอาถังบ่ได้เอากระตามา ใส่นี่จ้ะ เห็ด เออยุ่งต่อจนว่าหน้าบวมหมดแล้ว ออกไปจะเก็บบลูเบอร์รี่ไหม อันนี้เฮาเดี๋ยวเห็นเหลืองเออเหยเขาแวะเขามาซื้อจ้ะ มึงมาเนี่ย เอาเออพงเอาเก็บเอาตัว
เพิ่งเลือดด้วยนี่
เห็ดเพียงเลือด โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเฮาเก็บเฮาเก็บบลูเบอร์รี่เฮาก็ได้เห็ดดิ ใส่ถุงไปพร้อมได้เมื่อกี้เห็ดมันมื้อนี้เฮา ได้บลูเบอร์รี่แล้วจ้ะ เต็มทางกับเห็ดถุงนึง เนี่ยกับมาบาดมากับแม่บ้านอินดีเบิ่งหน้าหน้าเบิ่งบ่ได้แล้วปากบวม ปากบวมหมดก็สิเว้าบ่ได้แล้วจ้ะจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะปากบวมแล้วค่ะเขาเก็บยุงกัดยุงกัดปากบวมแล้วค่ะ Thai Udon หน้าเปลี่ยนนะค่ะคลิปนี้หน้าเปลี่ยน
คลิปนี้เซ็กซี่แล้วแต่คลิปนี้
คลิปนี้เซ็กซี่ได้อล่ะฉีดฉีดปากว่าบวมแล้วยังฉีดยังบวมสามทุ่มครึ่งแล้วจ้ะออกจากป่ามา ตากเทบ่ได้เทไหมนี่นี่ออกจากป่ามานี่นี่แมงมากัดหน้ามามุนอยู่ มาเฮาหล่อนจักหน่อยจักหน่อยอยู่นี่นะแต่มันยังตามมาอยู่ดินี่ เต็มอาญาอีกอยู่นี่ มึงดูพุ่น อุ้ยเกือบได้เต็มถังไป บ่โดนได้จ้ะตะวัน ว่าเสียวเต็มถังบ่ได้เพราะว่าแมงมันหลาย เก็บบลูเบอร์รี่ถึงสามทุ่มจ้ะแต่ว่าเฮาเฮาสู้บ่ไหวสู้หินบ่ไหวหินกัด เต็มหน้าเต็มหมดเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะเด้อเบิ่งมือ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  โอ้โอ้โอ้ เบิ่งมือจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย แม่บ้านอินดี้ได้ ได้ซ้ำๆกันด้วยจ้ะ ของเฮา